กี่โมงวะ โอ้เพิ่ง6 โมงเหรอ นอนต่อเลย สวัสดีทุกคนพบกับช่อง PAWARUT Cuber นะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิป1วันผมทำอะไรบ้างใน ช่องของ PAWARUT Cuber นะผมโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูนะผมว่า1วันนี้ผมทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างหน้าแปรงฟันกินข้าวทำอะไรให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะมาบอกนะผมว่าผมทำอะไรบ้างและวันนี้ผมจะถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็นไปเลยนะครับผมแต่ก็คลิปอาจจะไม่ได้นานมากเพราะเดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูนะผมว่ากิจกรรมแรกผมจะทำอะไรกันก่อนไป เสร็จแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็ อาบน้ำทำอะไรแต่งตัวเสร็จแล้วนะผมก็ขอโทษนะผมที่ไม่ได้ถ่ายไปนะที่ เว้นระยะห่างผมเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะผมที่ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าที่บ้านเกิดปัญหานิดหน่อยผมน้ำใช้ไม่ได้นะผมก็เพิ่งจะมาใช้ได้ก็เพิ่งจะอาบน้ำทำอะไรเสร็จนะผมก็ หลังจากที่ ก็ระหว่างรอที่น้ำใช้ได้ผมก็นั่งเล่นรูบิกอยู่นะผมไปเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดู ครับทุกคนผมก็นั่งเล่นยูบิกอยู่นะครับผมนี่ก็เป็นกล่อง ที่ผมเคยทำ unbox ไปแล้วที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะก็ แต่ว่าอันนี้มันก็จะรกๆนิดนึงนะครับผมก็นั่งบิดรูบิกอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะผมว่าผมทำอะไรบ้างก็ ระหว่างนี้ก็ จะนั่งเล่นรูบิกไปเรื่อยๆพลางๆไปก่อนนะครับผม ทุกคนผมก็นั่งเล่นรูบิกอยู่นะครับผมบนที่นอนนะครับผมก็เนี่ยวันว่างๆก็ไม่มีอะไร เล่นก็นั่งเล่นแต่รูบิกนะผมไอ้10 วิไม่ใช่เวลา3 คูณ 3ผมเล่นไม่ถึงเท่านั้นนะผมเป็นเวลาสคิวนะผมก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคมารูปมั่วลูกนะผมนี่นะผมมั่วลูกแล้วไปเดี๋ยวไปจับเวลากัน ก็สคิวผมยังไม่เก่งนะครับผมในให้1 2ไป ก็ผมยังเล่นสุดปกติอยู่นะครับผม ยังไม่ได้เซียนหรืออะไรยังไงมากนะครับผม อันนี้ก็ทำสีด้านบนเต็มแล้วนะผมต่อไปสุดท้าย นี่ผม15 วิถือว่าช้าประมาณหนึ่งนะผมเพราะว่า ปกติผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายนะผมก็ เนี่ยผมไม่ไปว่าผมด้วยเดี๋ยวถ้าผมมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับช่อง PAWARUT Cuber นะผมแบบถามโน่นนี่นั่นอะไรอีกก็ผมถ่ายดูแล้วแต่ระหว่างนี้ 2-3 ชั่วโมงผมจะนั่งเล่นแต่รูบิกเนี่ยผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ3 ชั่วโมงแล้วผมคือผมไม่ได้ถ่ายตอนผมไปเก็บมะม่วงมาแล้วก็เนี่ยผมก็มีหลายคลิปเลยผมที่อัดไว้ก็เพราะว่าอาทิตย์หน้ามัน เปิดเทอมแล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องไปโรงเรียนผมเรียนอยู่ชั้นม.3 นะครับผม นี่ผมมีหลายคลิปเลยที่ผมถ่ายไว้นะผมเดี๋ยวรอติดตามดูเลยว่าจะมีคลิปอะไรบ้างนะครับผม นี่ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีลงไปเล่นที่สนามหญ้าด้วยเพราะบ้านผมมีสนามหญ้าครับผมเดี๋ยวผมจะลงไปเล่นสนามหญ้าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม คือต้องบอกก่อนว่า บ้านหลังนี้เนี่ยไม่ใช่บ้านประจำของผมนะผมไม่ใช่บ้านประจำบ้านประจำเนี่ยจะมีอีกที่หนึ่งซึ่งทุกคนสังเกตได้ว่า คลิปบางคลิปเนี่ยบางฉากก็จะเป็นฉากกำแพงแล้วก็เป็นฉากสีเขียวแบบนี้ผมฉากสีเขียวแบบนี้เนี่ยคือผมไม่ได้อยู่ประจำนะคุณผู้ชมก็ต้องเข้าใจด้วยว่าคลิปนี้ทำไมเป็นฉากนี้คลิปนี้ทำไมเป็นฉากนี้ก็นั่นแหละผมถ้าผมได้มาอยู่บ้านหลังนี้ก็ ไม่ได้มาอยู่ประจำนะมาแค่แบบ อาทิตย์ มาอาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรประมาณนี้ผมก็ไม่ได้มาบ่อยนะผมก็ เนี่ยผมถ้าเป็นฉากหลังนี้ผมก็จะถ่าย และให้หลายๆคลิปผมเพื่อที่ฉากหลังจะได้ดีๆนะผมก็ถ้าฉากหลังเป็นแบบบ้านที่อยู่ผมอยู่เป็นประจำเนี่ยฉากหลังเป็นแบบก้อนหินกำแพงอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมฉากหลังผมถึงเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะผมนี่ก็เป็นเหตุผลนะผมถ้ามีอะไรให้ผม ถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะผมว่าผมจะทำอะไรต่อผมตอนนี้ก็น่าจะเล่นรูบิกเหมือนเดิมแหละผมนะ ก็ ยาวไปคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ลงมาเล่นที่สนามหญ้าแล้วครับผมมาตอนนี้ผมก็ลงไปสนามหญ้าก็คือผมมาเตะบอลออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะผมไม่ได้เล่นอะไรมากนี่ครับผม เตะบอลออกกำลังกายนะครับผมนี่นะครับผม นี่ผมก็มาเตะบอลนะครับผมสนามหญ้าผมก็ค่อนข้างที่จะรกหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ค่อยมานะผมก็ บางทีก็อาจจะเป็นแบบนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตออกกำลังกายและเล่นไปก่อนนะผมก็เดี๋ยวถ้าเล่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปทำอะไรอีกก็เดี๋ยวติดตามรอเลยนะผมว่ามันจะทำอะไรต่อแต่บอกเลยว่ามีเล่นรูบิกแน่นอนครับผมรออีกแป๊บนึง ก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะผมแต่ว่าออกแค่แป๊บเดียวนะคือ ผมต้องไปกินข้าวเย็นแล้วเพราะมันถึงเวลาข้าวเย็นผมมาเล่นช้าไปหน่อยนะผมก็ เดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นกันนะผมว่าข้าวเย็นเนี่ยของผมเนี่ยจะเป็นอะไรผมไปเดี๋ยวเราไปดูข้าวเย็นกัน นี่คือข้าวเย็นของผมนะผมนี่เป็นกุ้งย่าง แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก็แกงส้มนะผมโอ้โหบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับผมขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็รับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนะก็ถือว่าอร่อยมากนะผู้ชม ก็ผมคิดอยู่ว่าจะออกมาเล่นอีกหรือว่าจะขึ้นไป อาบน้ำทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วมานั่งเล่นรูบิกก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะแต่ลมเย็นมากเลยตอนนี้ดู ลมเย็นมากนะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าผมจะอาบน้ำหรือว่าจะขึ้นไปเล่นต่อแต่เดี๋ยวต้อง คิดอีกทีหนึ่งก็เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะกลับแล้วผมจะกลับไปอีกบ้านอีกหลังหนึ่งก็ เดี๋ยวน่าจะลงมาเล่นแหละมั้งก็เดี๋ยวรอดูว่าผมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยว พอผมเล่นเสร็จเดี๋ยวผมจะอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีนะผม นี่แล้วก็ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับผมก็ ถือว่าเหนื่อยใช้ได้นะก็แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นนานมากนะผมก็เล่นแบบสักพักหนึ่งนะผมแล้วผมขออนุญาตไปอาบน้ำแปลงร่างก่อนแล้วผู้ชมแล้วเดี๋ยวมาเล่นรูบิกกันให้ดูต่อปิดท้ายคืนนี้นะผมไป ตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาคือเย็นสบายมากเดี๋ยวผมให้ดูวิวหลังบ้านผม มาให้รีวิวหลังบ้านผมนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปล่านะข้างนอกก็เป็น ที่ของพวกเขานะครับผมนี่บอกเลยนะกว้างใหญ่มากนี่ดู ดินี่บ้านผมหลังบ้านผมนะครับผู้ชม นี่ตรงนู้นก็มีวัดด้วยนะตรงนู้นนะ โอเคเดี๋ยวผม จะไปนั่งเล่นรูบิกให้ดูแล้วกันนะผมว่าผมจะเล่นอะไรเป็นยังไงบ้างไปเดี๋ยวไปดูกัน มาอีเวนต์เล่เป็น 3x3 นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูอันนี้ผมไม่ใช้นะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต มั่วรูปแป๊บนึง โอเคมา ดูรูปกันครับ มา3 2 1ไป อันนี้ก็อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับผม ก็ถ้าเวลาดีมันก็ดีเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต่อไป PL นะครับผมสุดท้าย ใช้เวลาไป 20.56 วินะครับผม ถือว่าก็ปานกลางนะผมไม่ได้แย่แล้วไม่ได้ดีนะผม ต่อไปเป็น 2x2 นะผมนี่แกน251 M เพิ่งรีวิวไปเลยนะผมโอเคมา นี่ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูรูปกันก่อนนะครับผม โอเคใช้สูตรโอเทก้านะครับผม3 2 1ไป ใช้เวลาไป 6.28 วินะครับผมก็ถือว่าเป็นเวลาเฉลี่ยของผมนะผม6วิก็ถือว่าปกตินะครับผม ต่อไปเป็นรูบิกคล็อกนะครับผมนี่มั่วแล้วโอเคมาเดี๋ยวเรามาแก้กัน โอเค1 2 3ใช้เวลาไป 18.21 วินะครับผม เนี่ยเขียนตรงหมดนี่ เมื่อกี้มีเล่นเบี้ยวด้วยนะแบบหนึ่งเลย ถ้าเมื่อกี้ไม่เล่นผิดนะเล่นกว่านี้เดี๋ยวไปดูอีเวนต์ต่อไปกัน ต่อไปเป็นพีระมิงนะผมนี่นะผมก็พีระมิงผมใช้โมยูรุ่นเก่าอยู่นะผู้ชมใครใจดีส่งกันพีระมิง Enhance UV มาได้นะครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โอเค1 2 3 ก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับผม skip ผู้ชม skip ได้ 7.80 เมื่อกี้ PL มัน skip นะผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์ต่อไปกัน ต่อไปเป็น skew นะครับผมมาเรามาเริ่ม ผมขออนุญาตไม่เล่น Megaminx นะเพราะมันนานนะครับผม โอเคมา หนึ่งสองสาม ใช้เวลาไป 9.37 นะครับผม ก็ถือว่าเร็วอยู่นะผม โอเคผม เดี๋ยวผมเล่น3คูณ3ให้ดูอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะผมก่อนที่เราจะปิด job คืนนี้ ต่อไปเป็น3คูณ3รอบนี้ผมใช้แกน12 maglev เลยนะครับผม นี่ผมเงาวิ่งวับนะผม มา เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย โอเคผู้ชมดูรูปนะครับผม cross ง่ายมากหนึ่งสองสาม โจทย์ถือว่าง่ายนะผู้ชมรอบนี้ ใช้เวลาไป 17.64 นะครับผม ก็ถือว่าดีเลยนะผม นี่ผมนี่ก็เป็นการเล่นรูบิกในคืนนี้นะผม ก็ คืนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ ก็อาจจะนั่งเล่นรูบิกต่อหรืออะไรสักอย่างนะผม ก็เดี๋ยวผมขอ อนุญาต ไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับผมโอเคผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะเข้านอนกันแล้วผม ก็ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตื่นมาอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาปิดคลิปกันนะครับผม ก็เนี่ยผมถึงเวลานอนแล้วผม ก็นอนนะผมก็ เจอกันตอนเช้า ทีมงานปิดไฟได้ครับ เจอกันตอนเช้า สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ เช้าแล้วผมไม่ใช่เช้าสิคือเมื่อคืนผมบอกว่าผมจะตื่นมาถ่ายอีกรอบใช่ไหมแต่ว่า คือเมื่อเช้าผมตื่นมาแล้วผมเตรียมตัวไม่ทันเลยคือผมต้องเตรียมตัวกลับบ้านนะผมแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาอยู่ที่บ้านหลังเก่าแล้วนี่ก็เป็นฉากกำแพงที่ผมบอกนะผมว่าฉากเปลี่ยนไปนะครับผมก็เนี่ยผมนี่ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วตอนนี้ผมเมื่อเช้าผมไม่ได้ถ่ายก็ต้องขออภัยด้วยผมตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ช่อง PAWARUT Cuber ด้วยผมใครอยากให้มี EP ต่อไปบอกมาได้เลยนะผมและใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับรูบิกอีกก็บอกมาได้นะผมตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย